มาดูประเด็นของผู้วิเศษคนดัง
ครับ
คุณรู้จักไหมคือหลายคนเนี่ยมีการซุบซิบซุบซิบกันแล้วแหละว่าคนนั้นเป็นใครแต่ว่ายังพูดไม่ได้
มีการเผยชื่อมาแล้วหลายๆคนเลยนะ
เดี๋ยวเป็นการกล่าวหาเขาอย่าเพิ่งเอ่ยชื่อแล้วกันนะคะแต่ว่าโลกโซเชียลรวมถึงประชาชนมีการตั้งคำถามด้วยว่าพฤติกรรมของผู้วิเศษคนดังคนนี้เนี่ยเขาทำแบบนี้เขาได้รับการอนุญาตจากหน่วยงานของรัฐแล้วหรือมันทำได้ด้วยหรือแบบนี้เนี่ย
ครับ
นี่คือภาพประกอบพิธีกรรมนะคะตามความเชื่อส่วนบุคคลของผู้วิเศษคนดังค่ะก็มีคำถามตามมานะคะบอกว่าพิธีการแบบนี้ทางกรมศิลปากรแล้วก็สำนักศิลปากร 12 นครศรีธรรมราชทราบเรื่องนี้แล้วหรือไม่สามารถทำได้ด้วยหรือเหตุใดต้องถามแบบนี้เพราะว่าพระอุเชนที่นำมาประกอบพิธีนั้นเป็นโบราณวัตถุอายุกว่า 1,600 ปีที่ชาวนครศรีธรรมราชให้ความเคารพศรัทธาค่ะซึ่งตามหลักการดูแลโบราณสถานแล้วนะคะการจับสัมผัสโบราณวัตถุโดยตรงจะเกิดคราบเหงื่อคราบรอยนิ้วมือซึ่งจะก่อให้เกิดความเสียหายและก็ความเสื่อมสภาพได้ดังนั้นปกติแล้วโบราณวัตถุที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจะถูกเก็บรักษาในสถานที่ที่มีราวกั้นหรือไม่ก็เว้นระยะห่างจากผู้ที่เข้าไปเข้าชมนั่นเองนะคะ
ครับซึ่งเมื่อก่อนนี้อาจจะไม่ได้มีการกันพื้นที่เนี่ยฮะที่ตรงนี้คือที่วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชพระอุเชนเป็นเทพคู่กายของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับแต่ปัจจุบันเขามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับคุณสจีเขามีการทำเป็นกั้นไว้ที่เรียบร้อยเลยไม่มีใครสามารถเข้าไปสัมผัสได้ก็เลยมีคำถามต่อไปว่าที่ผ่านมาเนี่ยใครเป็นผู้อนุญาตและก็สามารถทำแบบนี้ได้จริงๆหรือไม่จริงๆนี่ยังเป็นเพียงแค่หนึ่งในประเด็นที่ถูกตั้งข้อสังเกตจากโซเชียลที่ช่วงนี้กำลังจับตาเรื่องผู้วิเศษคนดังก็มาขยายต่อมาจากคดีเงินบริจาควัดพระบาทน้ำพุนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีคนไปแจ้งความให้ตำรวจกองปราบตรวจสอบกรณีการจำหน่ายกรามหมูวิเศษและการรับบริจาคทองของเจน ญาณทิพย์ครับที่มีข่าววันพรุ่งนี้จะมีผู้เสียหายอีก5คนเข้าแจ้งความกรณีนี้เพิ่มเติมด้วยรวมไปถึงกรณีของผู้วิเศษคนอื่นๆครับที่คุณแท็กภรัณยูนักแสดงและพิธีกรโพสต์ไว้บน Facebook ส่วนตัวว่ากำลังมีผู้เสียหายรวบรวมพยานหลักฐานเตรียมจะเข้าแจ้งความเร็วๆนี้ด้วยเรื่องการเล็งเป้าจะดำเนินคดีกับผู้วิเศษคนดังรองผู้บังคับการปราบปรามบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้ครับ
ค่ะ
ว่าต้องมีการดำเนินคดีใครเป็นรายต่อไปหรือไม่จนกว่าจะมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้วให้กระบวนการสืบสวนสอบสวนเริ่มเดินหน้าไปได้ระยะหนึ่งเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏถึงจะมีความชัดเจนครับ
ใจเย็นๆนิดนึงนะคะขณะเดียวกันน้องชังทัศนีผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็ฝากเตือนสติถึงชาวพุทธทั้งหลายแหล่นะคะว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเราเองน่ะหลงเชื่อและคิดไปเองว่าผู้วิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะช่วยเรารอดพ้นจากวิกฤตต่างๆได้แทนที่เราจะยึดมั่นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นหนทางดับทุกข์แท้จริงแต่กลับไปเชื่อสิ่งที่แบบคิดไปเองมากกว่าค่ะเอาฟังเสียงนะคะ
เพราะว่าเราไปหลงผิดคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถช่วยเหลือปลดเปลื้องความทุกข์จากเราได้อาจารย์เลยพยายามสอนไงว่าให้เรากลับมาที่คำสอนพระพุทธเจ้าอย่าไปยึดที่ตัวบุคคล มันไม่มีหรอกไอ้ผู้วิเศษแบบนั้นมันไม่มีหรอกคนที่จะอัศจรรย์สามารถแก้ไขความทุกข์เราได้มีแต่เราไปเห็นเองไปคิดเองเออเองด้วยกันทั้งนั้น
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ